เพื่อนๆมาที่ดูที่ Trading View นะครับ Trading View ใครยังไม่มีก็โหลดมานะครับ โปรแกรม Trading View นะครับ ผมจะใช้ในการวิเคราะห์กราฟ ดูค่ากราฟต่างๆ แล้วก็มาเทรดใน บุ๊กของเราที่เราเปิดไว้นะครับ อันดับแรกเปิดมา Trading View นะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ค่าเงิน แล้วก็สินทรัพย์ต่างๆ ที่เราเทรดมา เรา add มานะครับ มันจะมีหลายค่าเงินมากเลย BTC เอยอะไรเอยนะครับ ให้เพื่อนๆบวกถ้าต้องการเพิ่มนะครับ บวกตัวนี้นะครับ แล้วเราค้นหา นะครับ ว่าเราต้องการสินทรัพย์ตัวไหนนะครับ สินทรัพย์เสร็จปุ๊บก็จะไปขึ้นหน้าที่เรา add ไว้เราก็ปิดนะครับ แต่เรามาจะดูที่ค่าเงิน XAU USD คือเป็นค่าทองคำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกราฟ เราก็กดที่ สี่เหลี่ยม นี่ผมตั้งไว้เพื่อนๆแล้วนะครับ เมื่อกี้ทำเป็นขาตั้งกล้องนะครับเลยแบบขยายเพื่อนดูไม่ได้นะครับเนี่ยผมขยายเข้าไปซูมให้ใกล้ นะฮะค่าโตเกียวค่าต่างๆ อันดับแรกเลยเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ถ้ายังไม่ตั้งไว้นะครับ มาที่ FX ตัวนี้นะครับ คือการบวก indicator นะครับ ที่ผม add ขึ้นดาวไว้ก็จะเป็นตัวที่เราเปิดบ่อยๆนะครับ ขึ้นตัวนี้นะครับ FX Market Session นะครับ เรากด add เข้าไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาแต่ผมเปิดไว้แล้วเนาะ ผมเปิดไว้แล้วเนี่ย ทีนี้ตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับ ว่าจะขึ้นมาเป็นโซนให้เรานะครับ มีโซนอะไรบ้าง โซนตัวนี้ก็จะเป็น โตเกียวนะครับ โซนของลอนดอน EUR GBP นี่โซนเดียวกันเนาะแล้วก็มานิวยอร์กนะครับ ก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีซิดนีย์ด้วยนะ นี่นะฮะ ซิดนีย์ นี่ไงซิดนีย์ ทีนี้เรามาดูว่าเปิดกี่โมงกี่ยามนะครับ เราก็กดไปที่ ตัวของ หน้าจอเลย มันจะขึ้นมาเป็นเส้นใช่ไหมฮะ เรากดที่ซิดนีย์ ซิดนีย์ตรงนี้นะครับ เวลาเริ่มของซิดนีย์กี่โมง ซิดนีย์ก็เปิดเวลาตี 3เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ตี 3นะครับ แล้วก็เลื่อนมาซิดนีย์นะครับ ซิดนีย์ จบวันของซิดนีย์ ก็จะเป็นโซนนี้เนาะโซนนี้ แต่ตั้งสีเนี่ยเพื่อนๆไปเปลี่ยนสีได้นะครับ ผมตั้งให้จางเพราะถ้าเข้มเดี๋ยวมันจะดูกราฟไม่เห็นนะครับ เวลาปิดก็อยู่ที่ประมาณ 12 นาฬิกาเห็นไหมครับโตเกียวเปิดกี่โมง โตเกียวก็จะเปิดที่ 7 นาฬิกาเห็นไหมครับ 7 นาฬิกานะครับ ตัวนี้ แล้วก็เราเลื่อนมาปั๊บนี่เลย มาจบที่กี่โมงโตเกียวจบที่ 16 นาฬิกา เห็นไหมครับ ค่าเงินอื่นก็เหมือนกันครับมันจะต่อมาเป็นต่อไปก็เป็นตลาดลอนดอนตลาดนิวยอร์กนะครับในการตั้งค่า เวลาตั้งค่าเนี่ยเพื่อนๆตั้งค่าทำตามนี้นะครับกดมา แล้วกดตัวที่ตัวของ มันจะขึ้นฟันเฟืองกับตาคือตัวนี้ถ้าเรากดปุ๊บ เราจะมองไม่เห็นนะครับลองดูกดปุ๊บเห็นไหม มันจะหายไปแล้วแต่ถ้าเรากดมาใหม่ปุ๊บเขาจะขึ้นมาเวลาตั้งค่านะครับเพื่อนๆกดไปที่ตั้งค่า ตามนี้เลย เราติ๊กนะ session 1นะครับลอนดอน นะครับเวลาก็จะขึ้นมาเองนะ ขึ้นมาเอง2โอ้ทานโทษ2ก็จะเป็น session 2ก็เป็นนิวยอร์กนะเวลาก็จะขึ้นมา session 3โตเกียว session 4ก็ซิดนีย์ในการตั้งค่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเป็น ให้เหมือนผมตัวนี้นะเปลี่ยน กดมา ถ้าเพื่อนๆกดมามันจะขึ้นบล็อกตัวนี้นะฮะ พี่เพื่อนๆเปลี่ยน ให้ขึ้น แล้วก็ติ๊กตัวนี้ตัวหนึ่ง นะครับติ๊กได้ประมาณนี้นะครับค่าที่ออกมา มันก็จะเป็นด้านหน้าเลยนะครับผม โอเคเราเพื่อนๆลองนำไป ปรับใช้ดูนะครับเราก็จะรู้ว่า Time Zone เวลาไหนๆเวลาเท่าไหร่นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับผม